สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้เราจะต่อด้วยเรื่องที่ สิบเอ็ดนะเรื่องที่ สิบเอ็ด ในกิตติคุณสัมพันธ์นะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนะครับลูกาบทที่สอง ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนะครับก็เป็นเรื่องราวของการที่พระเยโยเซฟกับมารีเนี่ยนำกุมารเยซูไป ถวาย ก็คือไปถึงกำหนดที่จะต้องชำระตัวตามกฎบัญญัติของของโมเสสนะก็จะมีการเข้าสุนัตมีการชำระตัวมีการถวายเครื่องบูชา ก็เป็นอาจจะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการเป็น คนยิว นะ การเข้าสุนัตในเวลานั้นเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นมารีโยเซฟเนี่ยก็ทำตามธรรมเนียมทำตามสิ่งที่ ประเพณีปฏิบัติที่ที่ที่ทำกันนะโมเสสมารีกับโยเซฟก็นำไปที่พระกุมาร นะพระคัมภีร์พูดถึงอีกคนคนหนึ่งคนอีกคนหนึ่งก็คือซิเมโอน นะซิเมโอนเนี่ย พระคัมภีร์บันทึกว่าเป็นคนชอบธรรมนะข้อยี่สิบห้า บอกว่ามีชายคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อซิเมโอนเป็นคนชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้าและคอยเวลาซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับการบรรเทาทุกข์ นะ สภาพเวลานั้นเนี่ยก็คือการที่อิสราเอลตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรม นะตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความหวังสิ่งที่หลายคนรอคอยรวมทั้งซิเมโอนด้วยเนี่ยก็คือว่า วันหนึ่งพระเจ้าจะ ส่งผู้ช่วย นะหรือจะส่งกษัตริย์ลงมาเพื่อที่จะมา กอบกู้เอกราชนะพูดภาษาการภาษาทหารกอบกู้เอกราชก็คือทำให้เขาพ้นจากการเป็นทาสของโรมัน นะนั่นคือสิ่งที่เขารอคอยนะครับแต่ว่าเราก็พบความจริงว่าสิ่งที่เขารอคอย มันเป็นคนละด้านนะ สิ่งที่คนยิวรอคอยก็คือด้านการเมืองนะด้านการเมืองด้านการทหารด้านการปกครอง แต่สิ่งที่พระเจ้าให้หรือสัญญาว่าจะให้ก็คือในเรื่องของด้านจิตวิญญาณ นะซิเมโอนก็รอคอยเวลาของพระเจ้าเขาอาจจะรอคอยในด้านการเมืองก็แล้วแต่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ เขาได้รับก็คือเขาเห็นพระเยซูคริสต์นะครับข้อยี่สิบหกบอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ <coughs> ได้ทรงสำแดง <coughs> แก่ท่านว่าท่านจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นพระคริสต์ของพระเป็นเจ้า นะครับ ท่านจะไม่ตายจนกว่าท่านจะเห็นพระคริสต์ของพระเป็นเจ้าก็คือจะเห็นพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับก็เป็นเวลาที่ซิเมโอนรอคอย เมื่อพูดถึงการรอคอย เอ่อผมก็เชื่อว่าไม่มีใครชอบการรอคอย <laughs> โดยเฉพาะในเวลาที่เรามีปัญหานะเวลาที่ที่เอ่อเราต้องการคำตอบ นะในยุคปัจจุบันเนี่ย เราพบว่าน้อยเอ่อคนเริ่ม เรียนรู้ในการรอคอยน้อยลงอ่าเรียนรู้ในการรอคอยเอ่อเรียนรู้ในการรอคอยน้อยลง สมัยก่อนเนี่ยเมื่อนัดกันถ้าไม่มาก็ต้องรอ <laughs> รอไปเรื่อยๆ บางทีนัดบ่ายโมงมาบ่ายครึ่งมาบ่ายสองก็รอไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะติดต่อกันไม่ได้ แต่ปัจจุบันไม่มา ก็โทรตามโทรตามว่าอยู่ไหนยังไง ก็คือไม่สามารถที่จะอดทนรอคอยได้ละแต่ว่าซิเมโอนก็รอคอยรอคอยเวลาที่เขาเองจะพบกับพระเยซูคริสต์ซึ่งสุดท้ายเนี่ยซิเมโอนก็ได้พบกับพระเยซูคริสต์ จริงๆนะก็คือสมกับการรอคอยเราพบความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า ในช่วงเวลาของการรอคอย ซึ่งเรา ถามว่าเราก็มีประสบการณ์ในการรอคอยแต่เราให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการรอคอย พระเจ้าก็ยังทำงานอยู่ ซึ่งหลายครั้งเรามีความคิดว่าเฮ้ยโอ้เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเมื่อไหร่พระเจ้าจะตอบทีพระเจ้าทำอะไรอยู่ พระเจ้าไม่ทำอะไรเหรอพระเจ้านั่งนิ่งๆเหรอพระเจ้ารออะไรเหรอ แต่ให้เราเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าก็ยังทำงานอยู่ ในช่วงเวลาที่เรารอคอยซึ่งเราไม่รู้ นะซึ่งเราไม่รู้และผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็มีประสบการณ์แห่งการรอคอย มีประสบการณ์ในการได้รับคำตอบจากการรอคอยและเราก็รู้ว่าในช่วงเวลาของการรอคอย พระเจ้าก็ยังคงทำงานอยู่ นะพระเจ้าก็ยังคงทำงานอยู่เพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจในการ สถิตอยู่ของพระเจ้ามั่นใจในการดูแลของพระเจ้าในชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราต้องใช้เวลารอคอยมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามเหมือนซิเมโอน แต่ให้เราเชื่อมั่นว่าขณะที่เรารอ พระเจ้ายังทำงานของพระองค์อยู่ นะพระเจ้ายังทำงานของพระองค์อยู่ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ